อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้พี่ซิซาจะมาสอนคลุมผ้าแบบ ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้อง ไปพิสดารอะไรมาก เพราะว่าผ้าคลุมอันนี้ก็คือว่าเขา มีความสวยเก๋อยู่ในตัวแล้วนะคะ คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีระบาย น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ อันดับแรกก็คือเอามากัดตรงหน้าอย่างนี้ปกตินะคะ ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวและทีนี้ก็เอาข้างที่สั้นนะคะ ม้วนนิดนึง ตวัด ขึ้นอย่างนี้เลย นี่นะ ตวัดขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เก็บไง แล้วก็ นี่นะคะ กัดเอาไว้ <coughs> หลังจากนั้นก็เอาข้างที่ยาวนี้ พันขึ้นไปอย่างนี้เลยจ้ะ พันขึ้นไปทริคก็คือเราแบบ ให้ปิดไอ้ข้างในอะนะคะ นะคะนี่ แล้วก็ ใช่ไหม ทีเนี้ยเราจะให้น่ารักอะเราก็เว้นช่องตรงนี้ให้มันกว้างหน่อยก็คือตรงนี้มันอยู่ประมาณแบบ เลยกลางหัวไปข้างหลังหน่อยนึง แล้วเวลามันทุยๆมันจะดูดีนะคะ เข็มหมุดก็กลัดเอาไว้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จัดเขาให้ดูน่ารัก นี่นะคะ อันเนี้ยก็ ให้ไอ้ตรงนี้มันอยู่ที่หัวไหล่พอดี ระบายมันก็ห้อยๆลงมาอย่างนี้น่ารักพอดีนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดเอาไว้ คืนนี้เหมาะมากกับคนที่แบบว่า ไม่อยากเรื่องมากอะไรกับผ้าคลุมแต่แบบ สวยอยู่แล้ว เพราะว่าผ้าคลุมเขาสวยอยู่แล้วไงคะ เราก็ไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยในการพันให้มันพิสดารเยอะแยะ คลุมแบบว่าธรรมดามันก็สวย เพราะว่านางสวยอยู่ในตัวแล้วนะคะ ออกแบบมาเพื่อให้แบบว่า ง่ายต่อการคลุมแล้วก็ดูดีนะคะ แล้วเราก็ ตรึงข้างบนไว้หน่อยนึง กลัดข้างบนไว้หน่อยนึงเผื่อว่าระหว่างวันหรืออะไรงี้มันจะไม่หลุดนะคะ นะ เนี่ยก็คือ เรากัดข้างหน้าอย่างนี้แล้วใช่ไหม นะคะ จัดให้พอดี และทีนี้ไอ้ตรงนี้เห็นไหมคะว่า ตรงนี้ประมาณหูนะ แล้วก็เลื้อยขึ้นไปอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ข้างหน้าจัดให้ดี ข้างหลังเขาก็เป็นห้อยน่ารักอยู่แล้ว ผ้าคลุมผืนนี้คือแบบว่าง่ายมาก แล้วก็เราคลุมอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารัก แล้วก็ดูแบบไฮโซด้วย ดูแบบ ดูดีนะคะ เดี๋ยวพี่จะหมุนให้ดูนะ นะคะก็ต้องขอบคุณร้าน LY ร้านผ้าคลุม พี่จะขอโทษเดี๋ยวจะใส่ Facebook ให้นะคะน้องเขาส่งมาให้พี่หลายวันแล้วต้องมาเอามากๆที่ไม่มีเวลาพันผ้า ไม่มีเวลามาทำรีวิวสักทีแต่ทีนี้พี่ตั๊กก็ยุ่งๆเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ก็อาจจะแบบว่าช้าหน่อยนึงแต่ว่าทีเนี้ยพี่ตั๊กชอบมากเลยน่ารักแล้วก็ดูเรียบร้อยไงคะเห็นไหม ปิดหน้าอกแล้วก็มันมีระบายน่ารักแล้วเราไม่ต้องพันอะไรเยอะเลยไม่ต้องไปพิสดารอะไรมากพันอย่างเงี้ยเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเลยแค่นี้ปุ๊บเสร็จเลยมันอยู่ทรงของมันแล้วก็คือเป็นผ้าที่เขาออกแบบมาให้มันเป็นน่ารักอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าร้าน LY ฮิญาบช็อปนะคะเดี๋ยวยังไงพี่ท่าจะใส่ Facebook ให้ทีขอมามากๆเลยพี่ท่าก็ไม่ได้แบบว่าอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง LY Color นะคะ LY Colorful นะคะใครสนใจผ้าคลุมน่ารักอย่างนี้ก็โทรไปได้ 0914613483 หรือ Line ID นะคะ อันนี้นะคะ นะ โอเค นะคะก็ขอบคุณน้องมากๆเลยที่ส่งมาให้พี่ซีซะนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของน้องเขาเองมันจะมีแบรนด์ของติดอยู่ด้วยนะเป็นแบรนด์ของน้องเขาเองทำเองนะคะแล้วก็น่ารักมาก ใส่ง่ายอะไรง่ายนะคะแล้วก็ดูดีด้วยที่สำคัญคือแบบว่า แสงไฟไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วันนี้ <laughs> นะคะโอเคขอบคุณมาก ใครสนใจผ้าน่ารักน่ารักสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปอย่างนี้นะติดต่อน้องเข้าไปได้เลยนะคะที่นี่นะคะ ไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุม